สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูตู้เย็นเคลื่อนที่ 12 โวลต์นะครับ รุ่น T Series นะครับ ยี่ห้อ Alpicool ตัวนี้รุ่น T Series นะครับ ก็จะเป็นล้อลากนะครับ แล้วก็ภายในแบ่งเป็น 2 ช่องแช่นะครับ ตั้งอุณหภูมิแยกกันได้อิสระนะครับผม ลักษณะภายนอกของเขานะครับ ก็จะเป็น ABS นะครับ พื้นผิวจะทำแบบว่าหยาบๆให้กันรอยขีดข่วนได้ค่อนข้างดีนะครับผม มีล้อ 2 ล้อนะครับสำหรับลากแบบยกด้านข้างนะครับ มีด้ามจับเนี่ย2อันอันนี้อันสั้นนะครับสำหรับยกนะครับ แล้วก็ด้านนี้จะยาวหน่อยนะครับสำหรับยกลากขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นช่องระบายอากาศของคอมเพรสเซอร์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างบนนะครับ สวยเลยฝาสีดำเข้ม หน้าจอนะครับเป็น LCD ระบบทัชสกรีนนะครับผมทัชสกรีนกดเบาๆก็ติดแล้วนะครับ อันนี้ด้านบนจะเป็นช่องแช่ด้านซ้ายนะครับ ด้านล่างเป็นช่องแช่ด้านขวา ลูกเบ้าหลบคอมเพรสเซอร์นะครับผมโอเค ทีนี้ก็จะมีบอกระดับแบตเตอรี่ด้วยนะครับ อันนี้ผมเสียบไฟบ้านนะครับ ก็จะบอกเต็มอยู่นะครับ แล้วก็แรงดันของไฟที่เข้ามาในตู้เย็นนะครับผม มาดูภายในกันนะครับ ภายในฝาก็จะมีขอบโฟมหรือยางนะครับ ซีลกันความเย็นออกนะครับ ภายในแบ่งเป็น2ช่องนะครับ ช่องด้านนี้คอมเพรสเซอร์อยู่ด้านนี้นะครับ ช่องขวานะครับ แล้วก็มีที่กั้นตรงนี้เนี่ยสามารถดึงออกได้นะครับ ก็เป็นช่องใหญ่ช่องเดียวเลยก็ได้นะครับ มีตะกร้าตะแกรงแถมมาให้ในตัวนะครับ แล้วก็มีจุกระบายน้ำนะครับ เวลาล้างตู้เย็น แล้วก็จะมีไฟ LED ส่องสว่างนะครับ ตอนเราเปิดฝาตู้เย็นนะครับ ก็จะส่องสว่างไว้ให้ครับ รุ่นนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้นะครับ ผ่านระบบบลูทูธนะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองสั่งการผ่านแอปพลิเคชันดูนะครับผม อันนี้ตั้งไว้ที่ตู้หนึ่งตั้งไว้ที่ 4 กับ-4นะครับ ลองเปลี่ยนมาดูเป็นอาสัก0องศา นี่นะครับ ช่องขวาก็จะ เปลี่ยนมาที่0องศานะครับ ช่องซ้ายลองตั้งมาที่ 3 องศาดูนะครับก็ตั้งมาที่ 3 องศานะครับตู้เย็นก็ตั้งมาแล้ว อันนี้ข้อสังเกตนะครับ ช่อง ซ้ายเนี่ย จะทำความเย็น ได้เร็วกว่าหมายถึงตอนสตาร์ทเครื่องนะครับจะทำความเย็น นำช่องขวาไปก่อนนะครับแต่ว่าพอหลังจากช่องซ้ายทำความเย็น คงที่แล้วเนี่ยช่องขวาก็จะค่อยๆเย็นตามมานะครับผมแล้วก็อีกข้อสังเกตหนึ่งคือ ช่องซ้ายนะครับ ไม่สามารถตั้งอุณหภูมิสูงกว่าติดลบ ให้มันเย็นกว่าช่องขวาได้นะครับอย่างสมมติตอนนี้ช่องขวาเราตั้งอยู่ที่0องศานะครับ ช่องซ้ายก็จะไม่สามารถ ตั้งเกิน0ได้นะครับเห็นไหมกระพริบนะครับ แต่ถ้าสมมติช่องซ้ายเราตั้งมาสัก-5 -6 องศานะครับ ช่องขวาตั้งมา-6ช่องซ้ายก็ตั้ง เท่าไหร่ก็ได้-5 -6ได้แต่ว่าเกิน-6ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ ข้อสังเกตอันนึงคือถ้าเราต้องการตั้ง-20ทั้งคู่นะครับทั้งสองช่องเราก็ตั้ง ตัวช่องขวามาที่-20ก่อน แล้วช่องซ้ายก็จะตั้งได้-20ตามนะครับผม ก็ถือว่า ใช้งานสะดวกสบายนะครับเคลื่อนย้ายสะดวกมีล้อลากนะครับไม่ต้องแบกหนักนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันเชื่อมต่อสะดวกเวลาอยู่ในรถยนต์นะครับเราขับอยู่เราอยากจะเปิดปิดเครื่องหรือปรับความเย็นเราก็ไม่ต้องจอดรถ ลงไปปรับที่ตัวตู้เย็นได้นะครับผม ตัวนี้ นำเข้ามาเนี่ยมีขนาด50ลิตรและ60ลิตรนะครับ ความกว้างความยาวเนี่ยเท่ากันจะต่างกันแค่ความสูงนะครับผม ก็ถ้า ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ที่ให้ไว้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปครับสวัสดีครับ